หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะดังฮ่าฮ่าหากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะดังฮ่าฮ่าหากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวเราะดังฮ่าฮ่า เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบเจอกันกับคุณครูเมย์วันแรกของสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้ก็คือวันจันทร์ วันจันทร์ภาษาอังกฤษ Monday นะคะอ่าแล้ววันจันทร์ก็สีเหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษก็คือ yellow ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์การเรียนรู้ที่สี่แล้วนะคะแหมที่สี่แล้ว ในหน่วยของการเรียนรู้เรื่อง อวัยวะและการดูแลรักษานั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ วันแรกคุณครูก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร อะไรเอ่ยที่มีไว้ดู ดวงตานั่นเองนะคะ นะคะ ดวงตานั่นเอง eye ตา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า eye eye ตานะคะ อ่ะ ดวงตามีไว้ดู ประโยชน์ของดวงตาคือทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้เลยนะคะ อ่ะไหนเด็กๆลองดูซิถ้าหากว่าเราไม่มีดวงตาเด็กๆลองปิดตา อ่าเดินมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้มืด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 มนนะคะ เห็นไหมคะลำบากถ้าเราไม่มีดวงตาดังนั้นเด็กๆต้องรู้จักการดูแลรักษาดวงตาของตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าหากเด็กไปเจอฝุ่นหรือผงเข้าตานะคะ เด็กๆก็ใช้วิธีง่ายๆเลยก็ได้นะคะ น้ำสะอาดใช้น้ำสะอาดเท่านั้นนะคะ น้ำสะอาดน้ำเปล่าสะอาดสะอาดนะคะ ตักใส่ภาชนะ แล้วก็เอาดวงตาลงไปกระพริบในน้ำนะคะ กระพริบสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ได้ลองส่องกระจกดู ดูซิว่าเรามองเห็นไหมหรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้ก็ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ ดูซิว่ามีอะไรติดอยู่ทำให้เราระคายเคืองที่ตานะคะอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคตาแดงนะคะโรคตาแดงนะคะเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะคะถ้าหากเด็กๆเจอเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นโรคตาแดงนะคะเราก็ต้องถอยห่างกันเลยไม่ใกล้ชิดกันนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เราติดโรคตาแดงได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นโรคตาแดงเราเองก็ต้องถอยห่างจากคนอื่นเช่นกันนะคะเพื่อป้องกันโรคติดต่อที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนและผู้อื่นด้วยนะคะ
เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ชอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก อย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เราได้ทำความรู้จักกับตัวพยัญชนะไทย ทั้ง สี่สิบสี่ ตัวไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาลองเขียนตัวกอไก่ บนอากาศกันค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือตัวกอไก่นะคะ อันนี้คือตัวกอไก่ อ่ะ เด็กๆ ลองเขียนสิ ไหนนิ้วชี้คนดีอยู่ไหน คุณครูขอนิ้วชี้เด็กๆหน่อยค่ะ นิ้วชี้อยู่นี่ อยู่นี่นะคะ อ่ะ เราจะมาลองเขียนตัวกอไก่นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลากขึ้น เข้า ออก โค้ง แล้วก็ลากลง อันไหนเด็กๆลองสิคะ ลากขึ้น เข้า ออก โค้ง แล้วก็ลากลงนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นกอไก่แบบนี้นะคะ กอไก่จะมีปากแหลมๆนะคะ แต่ไม่มีหัวข้างหน้า ไม่มีหัวข้างในใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลากขึ้น เข้า ออกให้เป็นปากแหลมๆออกมาแบบนี้แล้วโค้งลากลงนะคะ อันนี้คือตัวกอไก่ เด็กๆจะได้จำได้สังเกตให้ดี มันไม่มีหัวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับตัวพยัญชนะไทยตัวแรกเลยนะคะ ก็คือกอไก่ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆไปทำกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าที่ สิบสาม นะคะ หน้านี้เลยนะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ เอาดินสอลากเส้นกอไก่นะคะ เห็นไหมมีรอยปะ เอาดินสอลากเส้นกอไก่นะคะ พอลากเส้นตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ตรงกอไก่ตรงนี้นะคะ ระบายได้นะคะ คุณครูอนุญาตให้ใช้สีเหลืองระบายได้ ถ้าใช้สีเหลืองก็จะมองเห็น แต่ถ้าเป็นสีอื่นอาจจะมองไม่เห็นสีเหลืองสีส้ม สีเขียวอ่อน สามสีนี้สามารถระบายได้แล้วยังเห็นรอยปะที่เราเขียนอยู่ แต่ถ้าเป็นสีอื่น ระบายไป มันจะไม่เห็นรอยปะข้างในเรานะคะ มันจะไม่สวยนะคะ อ่ะ ส่วนไก่เด็กๆระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย